สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ตำราสกิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสกิลที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ย จะเป็นสกิลสุดท้ายของ Red Talon แล้ว สกิลนี้มีชื่อว่า Fortification นะครับ สกิลสายนี้นะครับ การทำงานของมันเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากที่สุดแล้วมั้ง ผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย และผู้เล่นใหม่ใน Reddit นะครับ ก็มีการแนะนำแบบนี้เนี่ยค่อนข้างมากเลยว่า บ้านหนึ่งหลังเนี่ยควรจะต้องมี Fortification ติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้คือสมัยก่อน แต่ว่าปัจจุบันนะครับที่พวกคุณกำลังนั่งดูคลิปเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าตัวเกมมีการอัปเดตล่าสุดเข้ามาแล้วทำให้ผู้เล่นนะครับมีการเปลี่ยนแปลง build ค่อนข้างมาก จนสกิลสาย Fortification เนี่ยมันตกลงมา อันดับความนิยมนะครับตกลงมาด้วย คนจับมาเล่นกันน้อยแล้วเพราะว่าความสามารถเนี่ยมีการเปลี่ยน โดยภาพรวมแล้วของ Fortification นะครับ การทำงานด้วยความสามารถของ Craftsmanship ขั้นต้น มันใกล้เคียงกับ Logistics ที่เราพูดไปเมื่อล่าสุดนี่แหละครับ ไม่ต่างกันเลยนะ แม้ว่าจะเป็นการสร้างลูกดอกหน้าไม้ที่เพิ่มเยอะขึ้น ทำกระสุนได้ไว สร้างและอัปเกรดสิ่งก่อสร้างได้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Barrack เวล 2 หรือจะเป็นแท่นตีเหล็กก็ได้นะครับ The Forge นั่นเอง สุดท้ายก็คือการเปลี่ยนวัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นน็อตได้ด้วย และคุณจะได้มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ 5 หน่วย เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยครับของ Logistics เพราะว่าเขาก็มีแบบนี้เหมือนกัน ความสามารถขั้นที่ 1 นะครับ Craftsmanship ติดตัวมาให้แล้ว แต่ว่าทีนี้ครับเพื่อนๆทุกคน ความสามารถของ Fortification ที่มันแตกต่างกับ Logistics เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างล้วนๆเลย สร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง และมันมีชื่อว่า Staging Area ความสามารถของ Staging Area นะครับ สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องจ่ายวัสดุก่อสร้างต่อวันอีกต่อไปแล้ว ที่นำไปใช้ในการซ่อมบำรุงสิ่งก่อสร้างในบ้านของคุณเนี่ยไม่ต้องจ่ายแล้ว ทีนี้เราจะย้ายมาดูกันถึงความสามารถเฉพาะตัวกันดีกว่า และก็ผมจะขอล่ามไปที่นิสัย พร้อมกับ Hero Bonus ไปเลย ส่วนที่1นะครับความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย คุณจะได้วัสดุก่อสร้างต่อวันนะครับ เพิ่มขึ้น 2 หน่วย และความสามารถข้อต่อไปนะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีนะ ตรงนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ในสมัยก่อนในความสามารถตรงเนี้ยมันจะเป็นการหักลบค่าซอมบี้บุกบ้าน 2 หน่วย แต่ทีนี้การอัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นการทำให้บ้านเพื่อนๆนะครับ มีเสียงดังน้อยลง 2 หน่วย ต่างกันนิดนึงนะ ยิ่งเสียงในบ้านเพื่อนๆนะครับ มันดังมากแบบว่า บ้านงานน่ะ <laughs> บุญบ้านงานน่ะคุณเปิดบ้านใหม่อะไรเงี้ย มันสามารถทำให้ infestation นะครับ โตได้ไว แต่ทีนี้ถ้าว่าบ้านเพื่อนๆนะครับ มีเสียงที่เบาลง ไม่ค่อยดังมาก คุณก็จะโดนบุกบ้านได้ช้าลง infestation ก็โตได้ช้า เก็ตไหมเข้าใจเนาะ โอเค ไปต่อ มาต่อกันที่นิสัยส่วนตัวกันดีกว่า เพื่อนๆนะครับจะเก็บวัสดุก่อสร้างได้มากขึ้น 15 หน่วย และสุดท้ายนะครับ Hero Bonus ที่มีชื่อว่า Barn Raising ทำให้เพื่อนๆได้รับแรงงานในบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้น 3 หน่วย การก่อสร้างหลายพื้นที่ในเวลาเดียวกัน หรือว่าจะเป็นการแบ่งคนนะครับไปสร้างของด้วยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่า multitasking นะครับ ตัวละคร 1 ตัวทำงานได้หลายอย่างในเวลาพร้อมกัน เอาแหละก็ตามนั้นเลยครับที่พูดไป จบแล้ว นี่คือทั้งหมดของสกิลสาย Red Talon นะครับ 10 อย่างพร้อมแล้ว หมดเกลี้ยง หากเพื่อนๆนะครับไม่เคยดูอะไรแบบนี้มาก่อน แนะนำว่าย้อนไปดูได้เลยนะครับ เรามี playlist เตรียมให้แล้วในหน้าแรกของช่อง กดดูได้เลยตามสบาย วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ